เดี๋ยวกำลังมาดิวแต่เลี้ยงเลยเนาะ
สำนักงานปกครองหัวหน้าส่วนแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางนายอำเภอนะครับที่ได้รับตำแหน่งนายอำเภอท่าแซะแห่งคนปัจจุบันนะครับ ก็ขอบคุณนายอำเภอนะครับที่ได้มาร่วมงานกับทีมงานละแมในการขับเคลื่อนพัฒนาถึงจะเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็ วันนี้มาก็เห็นเลยว่าอบอุ่นแค่ไหนนะครับก็นายอำเภอก็ทำงานได้อย่างพอทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับนี้ครับ
เดี๋ยวก็คุยข้างบนกันไปหมดแล้วในเมื่อเด็กกำนัน แต่ผู้ช่วยสารวัตรท่านผู้กำกับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านสจ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ ทุกคน ที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนงาน ของอำเภอละแมผมบอกทุกท่านว่า ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ ผมมีความรู้สึกว่าละแมเป็นเมืองวิเศษเมืองที่น่าอยู่ หลับล้อม ด้วย บุคลากร ที่ ให้ความสำคัญกับส่วนรวม ผมการันตีได้เลยว่า ประธานชมรมก็ดี สมาชิกสภาจังหวัดหรือสอบจก็ดี ผู้ปกครองท้องที่ท้องถิ่นนายกเทศมนตรี นายกอบต ทุกคน ให้ความสำคัญนะครับกับ การทำงานกับการขับเคลื่อนเพื่อส่วนรวม เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่เป็นจุดแข็งผมโชคดีมากที่ได้มีโอกาส มาทำงานที่ละแมได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำงานได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นที่นี้ผมก็จะ จดจำสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ ที่เกิดขึ้นที่ละแม ไปที่ท่าแซะหรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่ ก็ผมคิดว่า รู้จักกันแล้วนะครับ ทางผู้ใต้บังคับบัญชาก็ดีพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีหัวหน้าส่วนราชการก็ดี อะไรที่คิดว่าผมมีประโยชน์ อะไรที่คิดว่ามันไม่เกินความสามารถของผม ที่จะสามารถช่วยเหลือ เจือจุนกับทุกท่านได้ก็ขอให้บอกครับ ให้กล่าวกัน ให้แจ้งความประสงค์ไป ผมช่วยได้ อำนวย ประโยชน์ได้ตามที่ท่านต้องการผมยินดีนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆคน พี่น้อง คนละแม ที่ ให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูผมให้ความร่วมมือในการทำงานทุกๆเรื่อง นะครับพี่น้องผู้ปกครองท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายที่ยืนอยู่สารวัตรให้ความรัก ให้ความร่วมมือทุกอย่างผมขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอกราบลา ไปเป็นนายอำเภอท่าแซะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ได้เชิญอาจารย์
ครับท่านนายอำเภอท่าแซะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่ละแมและที่ท่าแซะนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับกับผมนายพลเกียรติสุดสว่างนะครับปลัดอาวุโสอำเภอท่าแซะ ก็รู้สึกนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท่านนายอำเภอ ละแมได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่อำเภอท่าแซะในวันนี้นะครับ ก็ ในนามของ หัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็สส กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ขอยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอ ให้ครับเรียนเชิญครับ
แล้วก็พี่น้องจากอำเภอละแมหลายท่านนะครับ ที่ว่า ทั้งของอำเภอละแมและก็ของอำเภอท่าแซะนะครับ ที่ว่าจะได้ มอบช่อดอกไม้และของเพื่อแสดงความยินดีนะครับ ต่อท่านนายอำเภอนะครับณโอกาสนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายอำเภอทิติวัฒน์นะครับ ได้รับมอบนะครับช่อดอกไม้นะครับ จากตัวแทนของ ก็มีท่านสจนะครับ นันทภพนะครับ เอื้ออารีนะครับสจเขตหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญนะครับมอบ ช่อดอกไม้ครับแสดงความยินดีครับครับ
กราบเรียนท่าน นายอำเภอฐิติวัฒน์บุญกิจ ตอนนี้ผมต้องเรียกว่าเป็นท่านนายอำเภอท่าแซะนะครับท่านนายอำเภอท่าแซะ กราบเรียนท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทุกท่าน ท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบล ท่านนายกเทศบาล ท่านนายกอบต.ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยเฉพาะท่าน ปลัดอาวุโสและข้าราชการ ของอำเภอท่าแซะทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ท่านฐิติวัฒน์ บุญกิจ ท่าน สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้ใหญ่บ้าน แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านฐิติวัฒน์ บุญกิจนะครับท่าน ถามว่าชาวละแมเป็นห่วงไหมก็คิดถึงก็มาส่งกันนะครับท่านอยู่ก็ พวกเราก็เสียดายนะครับแต่เพื่อที่ตำแหน่งที่ท่าน ได้ ก้าวหน้าขึ้นในหน้าที่ราชการก็ถือว่าเป็น ส่วนที่ดีชาวละแมก็ยังเป็นห่วง ยังคิดถึงนะครับก็เสียดายแต่เพื่อความก้าวหน้าของท่านนะครับ ก็ขอฝาก ท่านผู้มีเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะ ท้องที่ท้องถิ่น ซึ่งถือว่า จะต้องร่วมกันทำงานกับท่านนะครับก็ขอฝากท่านไว้ด้วยนะครับท่านเป็นคนที่น่ารัก นะครับก็ส่วนตัวผมนะครับก็สนิทกัน ก็เสียดายที่ท่านจากไปแต่ว่าเราก็ยัง ติดต่อกันได้ตลอดนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องของชาวอำเภอท่าแซะด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบคุณ
ท่าน ธิติวัฒน์ บุญกิจ เพื่อนแล้วก็ข้าราชการของ อำเภอท่าแซะแล้วก็แขก ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับผมในฐานะตัวแทนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอละแมนะครับ ครับปกติก็จะเป็นท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านกำนันนรินทร์ พันเจริญนะครับแต่ท่านติดภารกิจ นะครับผมในฐานะตัวแทนของ พี่น้องผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ4ตำบลของอำเภอละแม นะครับก็ แสดงความยินดีกับท่าน นายอำเภอนะครับที่วัด ครับแต่ ด้วยความ จริงๆของผมแล้วนะครับผมไม่อยากให้ท่านย้ายมา <laughs> แต่ด้วยความเจริญก้าวหน้าของหน้าที่นะครับก็ท่านก็ต้องไปตาม กระบวนการนะครับ ก็ แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากท่านนายอำเภอ ไว้กับ พี่น้องชาวท่าแซะด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตร ของ อำเภอท่าแซะ ที่เคารพรักทุกท่าน ท่าน สมาชิก สภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด เขต อำเภอละแม ท่านรองประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด ชุมพร นะครับท่านวิรันชูกลาง วันนี้มี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ผมรู้จัก มาอยู่ในที่นี้จำนวน3ท่าน ท่านโกน้อง พี่ยุพา ท่าน นายก เทศมนตรี นายกอบต.ตลอดถึงทุกท่าน ที่อยู่ณที่นี้ที่ทั้งมาส่งผม และก็มารับผมในวันนี้นะครับ ผมกราบเรียนว่า ตลอดระยะเวลา ที่สจ.บอกว่า10 เดือน 6 วันนะครับสจ.นันทภพจดไว้หรือเปล่าผมไม่ทราบว่าผมอยู่แต่ละวันแต่ละวันในแกติ๊กไว้หรือเปล่าไม่รู้จำได้หมดเลยว่า10 เดือน 6 วัน นะครับผมนำเรียนพี่น้อง ทั้งละแมและท่าแซะว่า ผม จากพะโต๊ะ มาละแม มาอยู่ละแม ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันที่10 เดือน 6 วัน ผมได้รับความเมตตา ได้รับความกรุณา ได้รับความเอื้ออาทร ในทุกๆเรื่อง จาก ท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสองท่านของอำเภอละแม และก็ได้รับอีกทุกเรื่องเช่นกัน จาก ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับกำนันนนท์ พร้อมทีมงานสมาชิกชมรมไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร ให้ความเมตตาผม นะครับ ละแม เป็นอำเภอที่ ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น กับผมอย่างที่สุด นะครับ ผมมีความโชคดีที่ได้มาอยู่ที่อำเภอละแมในช่วง 10 เดือน 6 วันที่ผ่านมา ขอบคุณทุกคน พี่น้องจากละแม พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านจากพะโต๊ะ นะครับ ผู้ใหญ่ชัย ผู้ใหญ่โรจน์ผู้ใหญ่หมี ผู้ใหญ่น้อย นะครับผู้ใหญ่จากประจวบคีรีขันธ์ ผู้ใหญ่ศิลป์จากอำเภอ300 ยอด นะครับที่ให้ความเมตตากับผมมาส่งผมในวันนี้และดูแลผมเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ จากความดูแลของท่าน จะให้ท่านได้เมตตา ให้ความช่วยเหลือให้ความเกื้อกูลสนับสนุน ให้ที่ทำการปกครองอำเภอท่าแซะ เดินไปได้ตามเจตนารมณ์ตามความตั้งใจตามความคาดหวังของผู้บังคับบัญชาในระดับสูง นะครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ